เอ๊ะ ทำไมถุงเท้าคู่นี้มันอุ่นๆ นะ วันนี้อากาศเย็นๆ เรากำลังจะใส่ถุงเท้าไปโรงเรียน แต่รู้สึกว่าถุงเท้าคู่นี้มันอุ่นกว่าปกติ แก้มเราเลยเผลอไปแนบกับถุงเท้า อุ่นเหมือนแก้มแม่เลย พอเราถามแม่ แม่ก็ยิ้มๆ แล้วบอกว่า แม่เอาไปผึ่งแดดมาให้เมื่อเช้านี้ กลัวหนูใส่แล้วเท้าเย็น ทุกคนเคยเป็นไหม โมเมนต์เล็กๆ น้อยๆ ที่แม่ทำให้เราแบบนี้แหละ บางทีมันก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไร แต่มันทำให้เรารู้สึกว่า โห แม่รักเราขนาดนี้เลยเหรอ บางทีเราก็ลืมขอบคุณแม่ไปบ้าง แต่แม่ก็ไม่เคยบ่นเลยเนาะ ถ้าทุกคนเคยมีโมเมนต์อบอุ่นแบบนี้เหมือนกัน กดไลค์ให้หน่อยนะ อยากรู้ว่ามีใครรู้สึกเหมือนกันบ้าง การกระทำเล็กๆ น้อยๆ ของแม่นี่แหละ ที่ทำให้เราอบอุ่นหัวใจได้ขนาดนี้ แล้วทุกคนล่ะ มีเรื่องอะไรที่ทำให้รู้สึกถึงความรักของแม่บ้างไหม ลองแชร์กันนะ เผื่อเราจะได้เอาไปทำตามบ้าง